สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋า football วันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจาก Premier League อังกฤษเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่ม เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์น่าจะสนุกเลยนะคะ คู่นี้อาร์เซนอลเจ้าบ้าน ห้า เกมหลังมาฟอร์มทุกรายการยังคงใช้ได้เลยนะคะ ชนะ สอง เสมอ สาม มาแบบไร้ความพ่ายแพ้กันเลยทีเดียว แถมในลีกก็ยังรั้งรองจ่าฝูงอยู่ละค่ะ ได้พักมาเต็มๆแถมการได้ซาก้านะคะ กลับมาก็เหมือนมีอาวุธหนักของพวกเขาเข้ามาอีกละค่ะ วันนี้จะต้องดวลกับทีมเยือนอย่างฟูแล่มนะคะ ห้า เกมหลังมาผลงานก็ยังโอเค ทรงตัวได้นะคะ ชนะ สาม แพ้ สอง แต่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งเหนื่อยมาในเกมบอลถ้วยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แถมเสียความมั่นใจด้วยล่ะค่ะพี่ๆจ๋าเพราะตกรอบนะคะ จากสถิติแล้วก็เป็นอาร์เซนอลนะคะที่ทำได้ดีกว่าเป็นส่วนใหญ่ โดยเป็น สามหนหลังฟูแล่มก็ไร้พ่ายมาด้วยล่ะค่ะ แต่มาเยือนงานนี้น้องว่าไม่น่าง่ายนะคะ หากจะเลือกว่าทีมไหนจะต้องชนะน้องก็ขอวัดไปที่ทัพปืนใหญ่เลยค่ะ เชื่อว่าเจ้าถิ่นมีดีพอที่จะเอาชนะแบบขาดได้ละจ้ะวันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจาก Premier League อังกฤษเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมบอล Premier League คู่นี้ก็ยังอยู่โซนครึ่งล่างพอๆกันนะคะวูฟเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังมานั้นผลงานเองก็ขึ้นขึ้นลงลงชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ในลีกไม่ดีเท่าไหร่เลยนะคะคาบเกี่ยวโซนแดงอันดับที่ สิบเจ็ดดวลอีกฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮม ห้า เกมหลังก็ยังหนืดๆเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆจ๋าชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ในลีกเองก็ตามกันมาติดๆลำดับที่ สิบหก นะคะวูฟฟอร์มช่วงหลังกลับมาดูดีอีกครั้งแล้วค่ะ แต่เกมนี้ก็ไม่น่าง่ายเพราะเวสต์แฮมเองก็ไม่ได้มาเยือนแบบเป็นรองนะคะ ระดับการเล่นของทั้งสองทีมก็สูสีกันได้แล้วค่ะ สถิติดวลกันก็ยังผลัดกันแพ้ชนะมาตลอดนะคะ บอลสามหน้าแบบนี้ก็รุ้นท่านรองง่ายกว่าละจ้ะพี่ๆโอกาสกินกันไม่ลงแบ่งแต้มกันไปมีแน่ๆล่ะค่ะ คู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจาก Premier League อังกฤษเวลาตีสอง นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ด บอล Premier League น่าชมอีกคู่นะคะฟอเรสต์เจ้าบ้าน ห้า เกมหลังมาก็ยังดูเอาเรื่องชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไร้ความพ่ายแพ้กันเลยชั่วโมงนี้ ส่วนในลีกก็ยังติดมาที่อันดับ สาม นะคะ ทีมเยือนปีศาจแดง ห้า เกมหลังฟอร์มทุกถ้วยเนี่ยก็ยังดูแกว่งๆนะคะ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง แต่พูดถึงฟอเรสต์เพิ่งดวลเดือดกับไบรตันกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สภาพร่างกายน่าจะกรอบกันเลยทีเดียวละค่ะ และได้พักแค่ สองถึงสาม วันนะคะ น้องมองว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะอาศัยความสดสู้ละค่ะพี่ๆค่ะ พาราที่เจ้าถิ่นมาเป็นพระเอกแบบนี้เนี่ยน้องว่าส่วนท่านรองทีมเยือนไปดีกว่าค่ะ อาจจะไม่แพ้กลับไปได้แน่ๆล่ะ